ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวที่เจ้าของห้องเช่าซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมนะฮะก็เปิดให้คนไปเช่าอยู่พอไปเปิดดูห้องโอ้โหตกใจมากเห็นคราบเลือดเต็มห้องเลยครับ
อืม ค่ะ
นะฮะไอ้ถูพื้นที่มีคราบเลือดก็ยังก็ยังถูกทิ้งไว้แบบนั้น
อืม
กางเกงเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนห้องน้ำมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมดก็เลยมาเก็บภาพเหล่านี้โพสต์ในโซเชียลตามหาคนเช่าตามหาญาติว่าคนโดนทำร้ายเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ยังมีชีวิตอยู่ไหมใครไปทำร้ายเขาเขาก็เลยไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไปเจอเป็นภาพของผู้ชายมากับเด็กก่อนแล้วผู้หญิงก็ตามเข้าไปแต่ตอนออกไปเนี่ยผู้หญิงไม่ได้ตามไปด้วย
ค่ะ อืม
นะก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะฮะก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์แบบนี้นะฮะเป็นผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งคุณผู้ชมก็เขาถ่ายคลิปเนี่ยสภาพห้องเช่าเขาแล้วก็โพสต์ใน Facebook ไปเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเขาไปเปิดห้องให้คนเช่าพอหลังจากนั้นก็ไปเปิดดูห้องก็ตกใจสุดขีดแล้วครับเห็นสภาพห้องมีแต่คราบเลือดเต็มห้องเลยผ้าขนหนูก็เปื้อนเลือดบนเก้าอี้กางเกงยีนที่พาดอยู่ก็มีแต่เลือดครับส่วนในห้องนอนนะมันมีถังปั่นผ้าถูพื้นก็มีแต่เลือดเต็มเป็นสีแดงคือน้ำเนี่ยเป็นสีเลือดไปเลยนะฮะนะครับนอกจากนี้ก็มีคราบเลือดทั้งในห้องน้ำทั้งประตูห้องผนังห้องมีรอยคนเอามือไปพาดนะครับมีแต่เลือดส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดตรงทางเดินเขาเห็นนะมีผู้เช่าเข้าไปพักเป็นผู้ชายมากับเด็กก่อนแล้วก็มีผู้หญิงเดินตามเข้าไปแต่พอจังหวะที่ออกมาเนี่ยผู้ชายออกไปกับเด็กแต่ผู้หญิงไม่ได้ออกไปด้วยเจ้าของห้องพอเจอแบบนี้ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยฮะอันนี้ภาพวงจรปิดเนี่ยครับ
อืม อืม
นะฮะโดยเจ้าของห้องเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าช่วยแชร์ตามหาผู้เช่าหรือญาติผู้เช่ารายนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเลือดเต็มห้องแล้วผู้เช่าก็หายไปสงสัยว่าตายหรือโดนฆ่าตายหรือเป็นอย่างไรนะฮะทีนี้เจ้าของเขาก็ไปโพสต์ความคืบหน้าบอกว่าติดต่อผู้หญิงคนเช่าได้แล้วโดยผู้หญิงบอกว่าถูกแฟนเก่าเนี่ยสามีเก่าเนี่ยที่มีลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยเลิกกันมาแปดปีแล้วนะลวงมาทำร้ายครับแล้วก็เอาลูกชายแล้วก็หนีไปแล้วขู่ว่าจะไม่ให้เจอลูกชายอีกเลยเธอก็หวาดกลัวมากเพราะฝ่ายชายข่มขู่ไว้กลัวทางบ้านจะโดนทำร้ายไปด้วย
อืม
นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปฮะคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ไปพบกันกับเจ้าของห้องเช่าคนนี้คือนางสาวเพชรลัดดาอาจยุทธบอกว่าวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอเนี่ยพยายามติดต่อผู้เช่าแต่ติดต่อไม่ได้ก็ตัดสินใจเปิดขึ้นไปดูที่ห้องพักไปเคาะประตูเรียกนะฮะจนรู้ว่าห้องนี้มีสามคนพ่อแม่ลูกเขาอยู่ในห้องซึ่งตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นพ่อเด็กแต่ว่าท่าทางก็ค่อนข้างจะมีพิรุธเหมือนกันนะครับ
ไปถึงหน้าห้องลองโทรไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ไม่รับแต่ ตรงช่องประตูค่ะมันมีลมแอร์ออกมาอยู่
อืม
เราก็เลยลองเคาะห้องดูก่อนดีกว่าตอนแรกตัดสินใจที่อยากจะบิดประตูเข้าไปเลยแต่ก็ด้วยความที่เกรงใจก็เลยอยากลองเคาะดูก่อนเคาะไปสามรอบเงียบไม่มีการตอบกลับ เคาะอีกครั้งหนึ่งทีนี้กลับกลายเป็นผู้ชายมาเปิดห้อง
ค่ะ
แล้วผู้ชายที่มาเปิดห้องเนี่ยเขาก็แง้มอ่ะดูลักษณะท่าทางแบบเลิ่กลั่กมาก
อืม
แล้วเรามองไปอ่ะตรงช่องประตูอ่ะเราเห็นเป็นเด็ก เด็กผู้ชายประมาณห้าขวบนอนอยู่
ค่ะ
นอนนอนอยู่ตรงโซฟา bed แล้วในลักษณะห้องคอนโดเนี้ยมันจะเป็นห้อง one bed ซึ่งก็คือข้างนอกเนี่ยจะมีที่วางโซฟาเป็นจะแบ่งสัดส่วนเป็นเป็นสำหรับวางโซฟามีทีวีแล้วก็เปิดประตูห้องเข้าไปเป็นห้องนอนนะคะแล้วก็แปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมในห้องนอนเรามีทำไมไม่ไปนอนทำไมเด็กมานอนอยู่ข้างนอกแต่เราก็แบบมีเห็นมีผู้ชายมาเปิดก็เลยเก็บความสงสัยไว้อีกอย่างหนึ่งเห็นมีเด็กด้วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ดึกแล้วด้วยเราก็เลยไม่อยากรบกวนเราก็ได้แต่ขอโทษด้วยนะคะคิดว่าไม่มีคนอยู่
อือฮึ
เออแล้วเราก็เลยแต่ถ้าเกิดยังไงรบกวนโอนค่าเช่าให้ด้วยนะคะเราก็เลยแจ้งเขาแบบนี้แล้วก็บอกขอโทษด้วยเขาบอกครับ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 เดี๋ยวโอนให้ครับลักษณะยิ่งคำพูดที่แบบเลิ่กลั่กไม่ให้เราเห็นลักษณะในห้องเลยแง้มมันนิดเดียวเอง
อือฮึ เขาตอบกลับมาว่า อืมแล้วก็ปิดประตู
แล้วก็ปิดประตูปรากฏว่าพอไปที่ห้องเนี่ย คือห้องอ่ะไม่ได้ล็อกเราก็เลยเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วก็ไปเจอสภาพ
อย่างที่เห็น
สภาพแบบอย่างที่เห็นนะคะ
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่น่าตกใจมาก
ตอนแรกที่เข้าไปเห็นรอยเลือดคิดอะไรคะ
คิดเลยว่าเฮ้ยมันต้องมีคนตายหรือเปล่าคิดเลยว่าเอาแล้วคนไปไหนผู้ชายเนี่ยทำอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่าหรือจะฆ่าผู้หญิงคือคิดไปเลยหรือเด็กเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะมันมีเด็กมาด้วยก็เลยคิดแบบ
อืม
ไม่กล้าเปิดแม้กระทั่งตู้เย็นไม่กล้าเปิดประตูตู้เสื้อผ้าใต้โซฟาไม่กล้าก้มไปมองขนาดข้างหลังคอนโดอ่ะที่เป็นระเบียงก็ไม่กล้าก้มลงไปดูคือเรากลัวไปหมดเลยว่าเราจะเจอศพเราจะเจอคนตายอะไรอย่างนี้แต่เราได้ก็ได้แต่ตั้งสติแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอคือเก็บพยายามถ่ายรูปให้ได้มากที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็โทรหาทางนิติ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้นิติอ่ะขึ้นมาดูว่าแล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยในพื้นที่เนี้ยมันเป็นของสภ.ไหน
อือฮึ
นิติก็แจ้งว่าที่นี่ในเขตพื้นที่เป็นของสภ.บางใหญ่เราก็เลยติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่โรงพักนะคะแล้วพาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูในที่เกิดเหตุอีกทีนึง
อืมไงเอาเท่าที่เราเห็น
มันลักษณะรอยรอยเลือดนี่คือยังใหม่อยู่ค่ะดูเหมือนว่ามันมันยังเป็นรอยเลือดสดอ่ะ
อะฮะ
คือมันแล้วมันจำนวนคือมันเยอะมากแล้วมันกระจัดกระจายไปเต็มห้อง
เยอะมากคือประมาณแบบ
คือมองแบบเหมือนเหมือนลักษณะว่าเฮ้ยอีใจคิดว่าทำแท้งหรือเปล่าหรือตีกันหั่นศพหรือเปล่าแล้วศพอยู่ไหนแล้วพอดีไปดูกล้องวงจรปิดไงคะเจอผู้ชายออกมากับเด็กแล้วถือถุงแล้วถือกระเป๋าใบใหญ่สีดำมาแล้วคิดเฮ้ย มันจะเอายัดศพไปนี้หรือเปล่าหรือคิดในอีกในอีกแง่หนึ่งว่าหรือมันฆ่าเขาแล้วมันผลักเขาลงไปลงลงระเบียงไปหรือเปล่าคิดไปต่างๆนานาเลยเรากลัวมากเลยว่าจะมีการเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้อย่างนี้ขึ้นมานะคงอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะค่ะ
อืมเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือเจ้าของห้องเช่าเขาได้รับความเสียหายเพราะว่าห้องเช่าเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยเลือด
ครับ อืม เละไปหมดเลย
อีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีทำร้ายร่างกายกันที่ภรรยาถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาลูกไป
ครับ ครับ
นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเรื่องของเจ้าของห้องเช่าเนี่ยเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.บางใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานยืนยันว่าก็จะต้องเรียกค่าเสียหายกับคนเช่าเพราะว่าข้าวของในห้องของเธอเนี่ยเสียหายแล้วก็รอยเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะตำรวจก็เลยอนุญาตให้ทำความสะอาดได้เพราะมีหลักฐานอะไรเรียบร้อยแล้วและล่าสุดวันนี้ตำรวจประสานให้เก็บหลักฐานพวกเสื้อผ้าสิ่งของที่มีรอยเลือดนำไปมอบให้กับตำรวจเพื่อเป็นของกลางในการดำเนินคดี ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือหญิงสาวที่ถูกอดีตสามีทำร้ายเนี่ยนะคะหญิงสาวผู้เสียหายอายุสามสิบค่ะเขาก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจว่าถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็แย่งลูกไปหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเลิกกับอดีตสามีไปแปดปีแล้วค่ะอดีตสามีเพิ่งติดต่อมาในช่วงเดือนนี้เองอ้างว่าอยากเจอลูก แล้วก็เดินทางไปรับลูกที่บ้านของเธอแถวแถวอ่อนนุชก็พาลูกชายขึ้นแท็กซี่ไปแล้วก็ลวงเธอว่าให้นั่งรถตามมานะที่ห้องพักในคอนโดเนี้ยคอนโดที่เกิดเหตุอะค่ะเธอก็ตามมาพอมาถึงอดีตสามีก็พาเธอขึ้นไปขึ้นไปที่ห้อง
ครับ
แล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเธอก็เลยจะพาลูกกลับบ้าน แต่อดีตสามีไม่ยอมให้กลับเธอก็เลยต้องส่งข้อความไปหาเพื่อนรุ่นน้องให้ตามมาช่วยอะค่ะ
ช่วงตอนที่มันเกิดเหตุอะคือมันมันมาจากสาเหตุอะไรทำให้เราทะเลาะกัน
สาเหตุเกิดจาก หนูกำลังจะส่งข้อความไปหารุ่นน้องให้รุ่นน้องมาช่วย แล้วยังไม่ได้กดส่งข้อความใดๆทั้งสิ้นมันก็จะเก็บอยู่ในฉบับล่างอะไรเงี้ยค่ะฉบับลา แล้วเขาก็ไปเห็นว่าหนูกำลังจะส่งข้อความไปหารุ่นน้องให้รุ่นน้องมาช่วย เขาก็เลยโมโหว่า ทำไมมึงจะหักหลังกูเหรอ ทั้งๆที่หนูก็เคยพูดกับเขาว่าหนูอยากกลับบ้านหนูอยากเอาลูกกลับบ้านตายายเป็นห่วงหลานอะไรเงี้ย เขาเลี้ยงของเขามาเขาไม่เคยห่างจากหลานเลยตายายเหมือนไม่พอใจทำไม คนอื่นเขาช่วยมึงได้เหรอ ก็เลยเขาก็เลยแบบไม่พอใจบอกว่ามึงหักหลังกูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาทำยังไงต่อ
เขาก็แบบ เดินเข้ามาหาหนูอะ ตัวเขาสูงอะแล้วหนูตัวแค่เนี้ยตัวอย่างน้อยหนูตัวเตี้ยกว่าเขาแน่นอน เขาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวิ่งเขาแบบเดินเข้ามาเลยซัดไปเลย
อืมทำอะไรเราบ้างเท่าที่เราจำได้
หนูก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ เหมือนอะไรมาทุบช่วงเนี้ยจนแตกอะพี่น่าจะถือโทรศัพท์มาด้วยแล้วน่าแบบกำโทรศัพท์มาทุบก็เขาก็จะจับหน้าหนูปิดหน้าหนูไม่ให้แบบหนูหายใจอย่างเงี้ยจนหนูแบบว่า เหมือนแบบไม่ไหวอ่ะเขาก็เลยค่อยๆเปิดแล้วหนูก็ตะโกนให้คนช่วยด้วยอีกอย่างที่เขาปิดหน้าปิดจมูกอะไรหนูเนี่ยเพราะหนูตะโกนให้ช่วยด้วยช่วยด้วยรอบที่สองเลยก่อนที่จะเอาคอนโดหนูบอกหนูหนูยอมแล้วหนูพอแล้วหนู หนูยอมแล้วหนูยอมให้ลูกไปกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาถึงหยุด
ถ้า ใช่ แล้วเขาก็เอาลูกไปเพราะว่าถ้าหนูไม่พูดอย่างนี้ คนที่ตายเขาอาจจะไม่ทำหนูแค่หัวแตกเขาอาจจะฆ่าหนูเลยก็ได้ที่แบบหนูหัวแตก คือหนูจะกอดลูกเข้าหาลูกเขาไม่ให้หนูใกล้ลูกเลยพี่ จนครั้งสุดท้ายหนูขอ กอดแม่กอดกันนะกอดแม่หน่อยนะแม่กอดหนูหน่อยนะอะไรเงี้ยก็ได้กอดนั่นแหละครั้งสุดท้ายที่ลากันที่จากกัน
อืม ลูกเรียกเราไหม
เขาไม่เรียก
อืมเนี่ยคือตัวผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนอดีตสามีมาลวงเธอให้ตายใจก่อนนะคะ
อืม ครับ
บอกว่าคิดถึงลูกอยากเจอลูก
อืม
อยากจะอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกบ้างเธอก็เลยยอมพาลูกออกมา
ครับ
แต่สุดท้ายพอพาเนี่ยพาเธอกับลูกขึ้นห้องไปเนี่ยนะเปลี่ยนท่าทีเลยอะ
ครับ
อดีตสามีเริ่มด่าทอโวยวายแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธออย่างที่เธอเล่าให้ฟังพอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะชาวเน็ตเขาก็ช่วยขุดคุยไปเจอ Facebook แฟนใหม่ของผู้หญิงผู้เสียหาย จนเข้าใจว่าแฟนใหม่เป็นคนทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวผู้เสียหายบอกว่า
ครับ
เอ่อได้คบหากับแฟนใหม่จริงๆเพิ่งคบได้แค่สามเดือนแต่ก็ไม่เกี่ยวกับแฟนใหม่ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะทำให้แฟนใหม่เดือดร้อนแต่สุดท้ายเขาก็มาขอเลิก
อ้าว
อืม
แสดงว่าเราก็ยอมรับว่าเราเอ่อมีคุยกับผู้ชายคนใหม่เหมือนกัน
มีค่ะแต่ ตอนนี้ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วก็เขาก็ได้บอกเลิกลาหนูแล้ว เพราะว่ามันโยงไปหาเขาด้วยอะไรด้วย
อืมเธอก็ยืนยันว่าคนที่ทำร้ายเธอคืออดีตสามีจริงๆแล้วตัวอดีตสามีเนี่ยนะตอนนี้ก็ไปต่างจังหวัดแล้วทางแม่ของอดีตสามีบอกว่าไปต่างจังหวัดแล้วถ้าอยากได้ลูกคืนก็ไปฟ้องศาลเอาอะไรแบบเนี้ย
อา ครับ อืม อาเป็นอย่างงั้นไป แสดงว่าตอนที่ทำร้ายกันเนี่ย
อืม
ต่อหน้าลูกทุก ทุกอย่างเลย ลูกอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าของห้องพักเองก็เจรจากับผู้เสียหาย จนทราบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับนะฮะ ก็ถูกอดีตสามีนะฮะเอาชื่อมาขอเช่าห้อง ซึ่งเธอก็ไม่รู้เรื่องมาก่อน แต่เป็นชื่อของผู้หญิงนะครับ ทางเจ้าของห้องพักก็เลยไม่เอาเรื่องเธอ เพราะว่าสามีเป็นคนทำ แล้วก็ยืนยันว่าจะเรียกค่าเสียหายจากผู้ชายคนนั้น คืออดีตสามีเป็นคนก่อเหตุนะครับ ด้านตำรวจสภ.บางใหญ่ได้รับแจ้งความตามที่ผู้หญิงผู้เสียหายไปแจ้งความนะแจ้งความพ่อของลูกในข้อหาทำร้ายร่างกายข่มขู่พยายามฆ่า แล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วก็ให้เธอนั้นเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล หลังจากนี้ทางร้อยเวรเจ้าของคดีจะเรียกชายคนก่อเหตุมาสอบปากคำพร้อมทั้งเรียก ผู้เสียหายด้วยรวมทั้งเจ้าของคอนโดด้วยมาให้ปากคำภายหลังทั้งหมดเลยนะครับทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปยังชายผู้ก่อเหตุทางโทรศัพท์เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
อืมค่ะ